สวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้ GPS Tracker ของ SinoTrack นะครับ อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อรถนะครับ เวลาเรามี GPS ในกลุ่มนะครับ ชื่อรถที่มันเป็นจะเป็น default อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็น default ด้วยเลข 10 หลักแบบนี้นะครับ ซึ่งเลข 10 หลักแบบนี้นะครับ มันทำให้จดจำยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะ มาแนะนำนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อรถนะครับ ถ้าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะจัดกลุ่มไว้นะครับ เช่นมีรถหลายๆคันนะครับเนี่ยครับจะมีรถอยู่ 3 คันในการดูแลนะครับ พอมีรถหลายๆคันเนี่ยก็จำไม่ได้นะครับว่าคันไหนเป็นคันไหนนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อรถนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อรถนะครับ ให้แตะนะครับรถตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อรถยังไงนะครับสมมติว่าผมจะเปลี่ยน ชื่อรถตัวที่ลงท้ายด้วย 9591 นะครับผมก็แตะครับ นี่พอแตะเรียบร้อยปุ๊บนะครับ มันจะวิ่งมาที่หน้าแผนที่แบบนี้นะครับ ก็บอกชื่อรถตรงนี้นะครับ 9591 นะครับ ทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เมนูมุมขวาด้านล่างนะครับ แตะตรงที่คำว่ามากกว่านะครับ เราก็แตะตรงที่มากกว่าตัวนี้ มันจะมี Pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอมีแป๊บ Pop up ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ เราแตะตรงที่ข้อมูลอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ตรงนี้ได้ละนะครับ ก็คือตรงบรรทัดที่2นี่ครับชื่ออุปกรณ์นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับ เช่นผมพิมพ์เป็น รถ ขน ผัก แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ แตะตรงคำว่าแก้ไขครับ ก็แก้ไขสำเร็จนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูที่แผนที่อีกทีนึงนะครับ แตะที่หดนี่นะครับหดโอเคเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นรถขนผักแล้วเห็นไหมฮะ ถ้าไปดูที่ list อุปกรณ์นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นรถขนผักละนะครับ ก็การเปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็ทำตามคลิปที่ผมแนะนำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ